I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm swaying along
สวัสดีค่ะครีมนะคะ
tree.
วันนี้อยู่บนพื้นนะคะ ก็คือวันนี้ครีมจะมาทำวิดีโอ vlog เพราะว่าเราจะไปอยู่ที่โรงแรมนะคะ ก็คือจะเป็น staycation อันนี้ก็คือพ่อแม่ของครีมเขา book เอาไว้แล้วเขาก็ชวนครีมไปด้วยครีมก็เลยจะมาทำเป็นแบบ staycation vlog นะคะ กึ่งกึ่ง staycation ก็คือแบบไปพักเล่นๆแหละ เปลี่ยนบรรยากาศ ที่ครีมจะไปพักก็คือ Mandarin Oriental นะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะ แล้วประเด็นคือพรุ่งนี้เราต้องไปฉีด Pfizer วัคซีนเข็ม 2 ด้วย เราก็เลยว่าแบบ vlog ไป staycation แล้วก็อาจจะไปฉีดวัคซีนเลยก็ได้นะคะ และได้ยินมาด้วยว่าฉีดเข็ม 2 นี่คือแบบอาการมันโหดกว่าเข็มแรกเนาะ แล้วก็จะถ่าย side effect ให้ทุกคนดูค่ะ ตอนนี้เราเริ่มสายแล้วนะคะ งั้นเราไปกันเถอะ นี่คือชุดของเราวันนี้นะคะก็เป็นเสื้อกางเกงยีน กระเป๋านะคะ วันนี้เราถ่ายด้วย iPhone 13 เนาะ ถ้าเกิด ทุกคนคิดว่าคุณภาพกล้องแบบหน้าตาเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ
That's why I close my eyes when I'm across the street. I feel like everyone's world is spinning faster.
มาถึงแล้วนะคะ สวยไหม <laughs> สวยเนาะโหแสง แสงเลิศมากจ้ะ น่ารักเนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะพักคืนหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะ check out ตอนเย็นๆ ฉีดวัคซีนแล้วก็กลับมาที่โรงแรม เพราะว่าแม่บอกว่าต้องเอาแบบค่าอยู่โรงแรมให้คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาให้คุ้มตามที่แม่บอกค่ะ
The sun is falling down, the water is starting to
<laughs>
แกะแล้วสีหลุด
อู้สวยอ่ะ ห้องสวยมากทุกคน เห็นแม่น้ำด้วยเหรอ เฮ้ย ห้องสวยมาก นี่มีวิวตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเตียงนอน อันนี้ครีมนอนกับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยมีเตียงเสริมนะ แล้วก็ ออกมาอย่างนี้คือแบบ นั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไอคอนสยาม ห้องน้ำสวยเหมือนกันชอบห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้มีโซนแบบโซฟา แล้วก็มีตรงนี้ มีตรงนี้ โอ้ยสวย อันนี้เป็น walk-in closet นะคะ ก็ห้องแต่งตัว นะจ๊ะ อันนี้เราเข้ามารู้สึกเหมือนตอนที่อยู่แบบอังกฤษไม่ก็แบบพวกแบบยุโรปเลยอะโอเค อันนี้เรามาในเนื่องในโอกาส เดือนเกิดคุณพ่อเราเขาก็เลยมีเตรียม birthday cake ให้นะคะ และอันนี้ก็เป็น complimentary drinks คุณพ่อบอกเป็นน้ำตะไคร้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนะคะ ไปกินชาจิบชา afternoon tea นะคะ คุณแม่เขาจองไว้คือ คุณแม่บอกว่าที่เนี่ยคิวเขาจองยากมากใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือมันมีคิวที่แบบหลุดพอดีเราก็เลยจะได้ลงไปกินนะคะ เพราะว่าห้องชายที่นี่สวยมาก ลงไปถ่ายรูปไปแบบกินข้าวเช้า อันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกของเราเลย เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้ามาเมื่อเช้าตามปกตินะคะ แต่เราว่าตัดสินใจดีเพราะว่าถ่ายรูปแล้วแบบจะได้ออกมาผอมโอเค ลงไปกันนะคะ นี่นะคะสวยมาก อังกฤษมาก ทุกคนดูมีความหรูหรา แต่มีความไทยด้วยเนาะสวยมากขนาดซองใส่แมสยังมีลวดลายนะ อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้ใส่แมสโดยเฉพาะนะ ที่เราสั่งไปเป็น Western Afternoon Set นะคะ อันนี้คือเขามาเสิร์ฟเป็น sherbet เขาบอกว่าเป็นรสอะไรนะ champagne rum นะคะ นี่ นี่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เขามาเสิร์ฟแล้วเขาบอกว่าให้กินสโคนก่อน สโคนก็มากับเป็น เรียกว่าอะไรนะ cottage cream ปะใช่ไหม cottage cream แยมกุหลาบแล้วก็แยมสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นแบบชั้นๆ แล้วก็มีเป็นขนม มีเป็นแซนด์วิชอะไรประมาณนี้มาในแบบธีมหนังสือนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เรากิน afternoon tea เสร็จแล้วเราเดินออกมาข้างนอกจะข้ามไปไอคอนสยามนะคะ นี่แถวแม่น้ำตรงนี้ก็หน้าตาอย่างนี้นะคะ ไอคอนสยามอยู่ตรงนี้เอง แล้วคือที่โรงแรมเขามีservice เรือไปทุก 15 นาทีเขาจะมารับ แล้วก็ไปที่ แบบลงที่ไอคอนสยามนะคะ ถึงแล้วครับ ว้าว นี่เรามาเราจะมาซื้ออันนี้ทุกคน แล้วจะเอาไปไว้วางแปรงสีฟันที่คอนโดนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ พอไปใส่ก็แบบวางไว้ น่ารักบาน่าสงสารบาต้องมาตามติดชีวิตผู้หญิงแล้วก็จ่ายตังค์ให้ด้วยอะทุกคน คนรู้ไหมคุณพ่อเราน่าสงสารมากเลยอะต้องมานั่งถ่ายรูปให้ต้องมานั่งจ่ายตังค์ให้ ต้องมาแบบซื้อเครื่องสำอางให้ วันเรากลับมากินที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากจะให้ใช้แบบคุ้มๆด้วยนะคะ เรากะจะแบบกินในโรงแรมเพราะว่าห้องอาหารข้างล่างคือตอนเช้าก็ได้ไปกิน นี่อันนี้เราจะโชว์ให้ดูที่เราซื้อมาซาชิมิแซลมอนนี่เป็นแพ็คซูชินะคะ ว้าว ทุกคนเราจะกินอันนี้มันเป็นแซนด์วิชสตรอเบอรี่ fresh cream เราเคยทำอันนี้ในคลิปของเราคลิปหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราแบบไม่มีให้เปรียบเทียบเนี่ยเพราะเราไม่เคยกินที่เขาทำหนูทำอร่อยกว่า หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จคือเรานอนงีบไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ครีมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะมา skin care เราเอาน้องกระต่ายมาด้วย เราเจออะไรที่น่าลองมากของที่นี่แท็บเล็ตยาสีฟันทุกคนเท่ เราจะมาลองนะคะ นี่หน้าตาอย่างนี้ นี่สำหรับสกินแคร์ช่วงนี้ครีมใช้ตัวนี้นะคะ มองไม่ค่อยชัด อันนี้เป็นตัว Baby Berries Serum นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าของ Hello Gorgeous คือแบบเซรั่มตัวเนี้ยเป็นเซรั่มที่มีสารสกัดเบอร์รี่ 7 ชนิดครบถ้วนมีวิตามินอะไรครบหมดนะทุกคนสำหรับครีมนะครีมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเนื้อแบบบางเบามากเลย คือไม่หนักหน้าและใช้แบบสบายกับผิวเนาะ อันเนี้ยคือใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย เวลาทาใช่ไหมแค่3หยดก็พอแล้วอะทุกคน แล้วในเมื่อช่วงนี้ครีมแบบเรียนออนไลน์อยู่ใช่ปะใกล้เปิดเทอมแล้วแหละ แต่ว่าสิวเยอะ ครีมรู้สึกว่าตัวเนี้ยช่วยลดอาการของสิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ดูแบบกระจ่างใสมากขึ้นตัวสารสกัดเบอร์รี่มันก็ช่วยแบบลดอาการอักเสบจากสิวของเราเนาะ คือครีมรู้สึกว่ามันบรรจุมาเล็กน่ารักมากเลยแบบเดินทางโดยเฉพาะแบบมา staycation อย่างเงี้ย ถือมาแค่เนี้ยแบบพกไม่ต้องเสีย space กระเป๋าอะไรของเราเลย Baby Berry Serum อันเนี้ยเป็นของ Hello Gorgeous ก็ราคา 390 บาทนะคะ หาได้ที่ IG Hello Gorgeous Official _ นะคะ เดี๋ยวครีมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ แล้วก็ลิงก์ไว้ใต้ bio ให้เผื่อใครอยากจะไปลองเนาะตามที่ครีมบอกครีมใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วครีมก็เลยเลือกใช้เซรั่มตอนนี้ แต่ว่าตอนเช้าเราก็จะมีสบู่ที่ใช้คู่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าจะเป็นสบู่ตัวนี้ เนี่ยสำหรับตอนเช้าเราจะใช้เป็นก้อนนี้ ซึ่งเป็นสบู่ Baby Berries Soap นะคะ คือน้องเป็นสตรอเบอรี่น้องน่ารักมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่ตอบโจทย์เรื่องสิวเหมือนกันนะ เวลาใช้กับตัวนี้คือเห็นผลได้ชัด ตัว Baby Berry Soap อันนี้คือราคา 129 บาทนะคะ เรามีมักกะลองด้วยนะคะ ว้าว เราจะกินแม้กระทั่งแปรงฟันแล้วเดี๋ยวเราไปแปรงไหมอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน อันนี้คือเช้าวันจันทร์นะคะ คือที่จริงวันนี้ครีมก็ต้องมีเรียนออนไลน์อะแต่ว่าเราได้โดดเรียนเพราะว่าเราต้องไปฉีดวัคซีน แล้วก็ตารางตอนเช้าเราคือเราไม่มีคลาสนะ ก็เลยแบบมีเวลาทำนู่นทำนี่ แต่เราคิดว่าวันนี้คงต้องแบบโดดเรียนทั้งวันเพราะว่าต้องไปฉีดวัคซีน เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาเตรียมตัวนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วนะคะ เรากลับขึ้นมาเตรียมตัวแต่งตัวเนาะ นี่ตอนนี้คือใส่ชุดนักเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่ากางเกงมีความฟิตนิดนึงเนาะ อาจจะเพราะเพิ่งกินข้าวมาด้วยแหละ แต่สงสัยอ้วนขึ้นตอนปิดเทอม quarantine แล้วก็ lockdown นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปฉีดวัคซีนนะคะ น้องกระชายอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างหน้าก่อนนะคะ นี่ตามที่เราบอกไปกับทุกคนเมื่อวานนะ นี่ตามที่เราบอกทุกคนไว้เมื่อวานเราจะมาใช้สบู่ Baby Berries นะคะ ก็คือเราเอาน้องไปฟอก ตามที่เราบอกไปอ่ะเขามีสารสกัดเบอร์รี่ 7 ชนิดที่แบบนำเข้าจากเกาหลีได้รับรางวัลด้วยนะ คือเราว่าเท่มาก ดูดิ เขาบอกว่าเนื้อแบบนุ่มฟูมากทุกคนดู ส่วนผสมของเขาก็จะช่วยทำให้แบบผิวดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ช่วยเรื่องสิวด้วยนะ คือมีปัญหาสิวเซียนก็รู้สึกว่ามันทำให้ช่วยแบบดูรูขุมขนกระชับ ต่อไปเราก็จะมาใช้เซรั่มเหมือนเมื่อคืนนะคะ คือทั้งสองตัวนี้สบู่แล้วก็เซรั่มใช้ได้เช้าเย็นเลย ถ้าเกิดใครสนใจจะไปซื้อ Baby Berry Soap ตัวนี้จะราคา 129 บาทนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะไปซื้อเป็นเซรั่มตัว Baby Berry Serum นะคะ ก็จะราคา 390 บาท ทั้ง 2 ตัวนี้ซื้อได้ที่ IG @hellogorgeousofficial_ นะคะ เดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ แล้วก็แปะชื่อให้นะคะ เผื่อใครอยากจะไปซื้อนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะตรงไปที่Med Park Hospital นะคะ แล้วก็จะไปฉีดเข็ม2ของเรานะคะ pfizer เราได้ยินว่าเข็ม2อาการมันจะหนักกว่าเข็มแรกเนาะ เข็มแรกคือเราไม่มีอาการอะไรเลย เราก็แค่ปวดแขนอย่างเดียว แต่ว่าเข็ม2เราเห็นเพื่อนๆเราอ่ะเขากลับมาแล้วเขาต้องกินยากินไทลินอลกันไข้ขึ้นกัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูกันนะคะ ถึงแล้วโอ้ที่เดียวกับครั้งที่แล้วเลย ว้าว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  โอเคทุกคนเราฉีดและเรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็เอาจริงๆเราว่าถ่ายด้วย iPhone 13 ก็สวยอยู่เนาะเราประทับใจแบบ Cinematic Mode มากเลยที่ถ่าย Hello Gorgeous Product นะคะ ก็คือสินค้าของ Hello Gorgeous ก็จะมีเป็นตัว Baby Berry Serum แล้วก็เป็น Baby Berry Soap นะคะ คือถ่ายออกมาน้องสวยมาก จริงๆ เราคิดว่ากล้องก็สวยกว่าแหละ กล้องหลังอะชัดกว่า แต่ว่ากล้องหน้าสำหรับครีมครีมคิดว่าแบบไม่ได้แตกต่างอะไรมาก อาจจะสีในกล้องเนี้ยเปรียบเทียบกับ iPhone X อะจะซีดกว่านิดนึง ใน iPhone X มันจะสว่างขึ้นและสีมันจะดู True Tone กว่า แต่อันนี้มันจะทำให้แบบดูเนียนขึ้นแล้วก็ดูแบบนัวๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แย่คือค่อนข้างจะดีเลย ตอนแรกเราคือ paranoid เรื่องกล้องมาก เพราะว่าเราเอามาเปรียบเทียบด้วยกัน 2 เครื่องแล้วเราคิดว่า iPhone X ดีกว่า แต่ว่าใช้ไปไปมาๆคือเราปรับตัวได้แล้วเราก็รู้สึกว่ากล้องนี้ก็สวยเหมือนกัน ก็เนาะคือด้านหลังอะสวยกว่าแน่ๆ มันมีoption ให้เลือกเยอะกว่า คือเราก็ทำเป็น 0.5 เลนส์ได้ ไม่ก็แบบซูมใกล้ๆได้ เออเราก็ชอบส่วนนั้นมากเลย เพราะว่ามันช่วยแบบ expand เผื่อบางทีเราจะถ่ายนู่นถ่ายนี่มันก็ทำให้ถ่ายได้สะดวกขึ้น แล้วก็สำหรับกล้องตัวเนี้ยมันก็จะ stabilize กว่าด้วย คือเวลาที่เราขยับอะมันจะรู้สึกว่ามีความ flow แล้วก็มีความเป็นแบบนิ่งกว่าตัว iPhone X ที่เราเคยใช้อยู่นะสำหรับเราคือถ้าเกิดใครอยากจะตัดสินใจระหว่างกล้องกับโทรศัพท์ เราคิดว่าซื้อโทรศัพท์คุ้มกว่าแน่นอน 100%นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะอัปเกรดก็ลองดูรุ่นว่าแบบจะอัปเกรดจากรุ่นไหน ถ้าเกิดอัปเกรดจาก iPhone X อะไรประมาณนี้ก็ลองดูคิดว่าแบบเราจะได้ใช้กล้องเยอะไหม เพราะว่าฟังก์ชันที่เหลือทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดเลย ก็พูดว่าก็เยอะมาก oh my god โอเค พอเหอะค่ะ ฉีดวัคซีนมาก็ปวดแขนเนาะ รู้สึกว่าตัวร้อนๆด้วย นี่บ่นอะไรเนี่ย ตอนที่ไปฉีดเข็มแรกคิมเขาบอกว่าไม่มีอาการเลยนอกจากปวดแขน คือสำหรับครั้งเนี้ยหลังจากฉีดเสร็จอะเราไม่ค่อยปวดแขนปวดนิดนึงแต่แบบแทบจะไม่ปวดเลยคือ ที่เห็นคลิปเราหมุนแขนได้อะนั้นคือตอนนั้นแบบมันไม่ปวดอะฉีดเสร็จแล้วไม่ปวด แต่ว่าเข็มแรกเราฉีดปุ๊บแล้วเราก็ปวดปั๊บเลย แต่กลับมาบ้านเราไม่มีอาการปวดหัวปวดตัวไข้ขึ้นอะไรเลย แต่เข็มที่สองนะคะ ก็คือครีมไม่มีเครื่องวัดไข้แต่ครีมรู้สึกได้ว่าตัวเองตัวร้อนแล้วก็มึนแบบมึนมากอะก็ปวดหัวแบบไม่ได้ปวดหนักขนาดนั้นแต่ปวดอะแล้วเสร็จแล้วมันก็ลามมาที่เบ้าตาคือครีมหลับไปครีมงีบไปแป๊บหนึ่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครีมตื่นมา ปวดตาแบบปวดเบ้าตามากแบบลืมตาแทบจะไม่ขึ้นเพราะมันปวดมากเพราะฉะนั้นครีมคิดว่าเข็มสองมันกระทบเราแรงกว่าเข็มแรกนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะ ตอนนี้แขนก็ไม่ได้เจ็บอะไรสวิงพอได้นะคะ แต่ว่าสภาพตัวนี่เหนื่อยนะคะ แต่ในเมื่อไม่ไหวอย่างนี้ครีมก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ โอ้โห transition เราแบบสุดยอดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เราปิดคลิปแปะหัวไว้อย่างนี้แหละไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะเห็น vlog แบบไหนอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จะนอนแล้ว เออ